โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยที่ใจเกเรทางการบ้านกันด้วยนะครับอันนี้ครับผมก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนหน้าปกนะครับ ก็คือแล้วคุณต้องมี YouTube Store ก่อนนะครับส่วนแอปนี้ก็มั่วๆเอานะ นะครับกดเข้า กดเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยก็สามารถเลือกรหัสผ่านได้นะคะวันนี้ก็จะมีรหัสผ่านหลายแบบเลย แล้วก็สามารถเลือกได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัสผ่านอีกอันหนึ่งนี่ก็จะรหัสผ่านอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ดูได้เลยนะครับ ก็อันนี้ครับถ้าเกิดว่าอันนี้ผมใช้รหัสนี้นะ เนี่ยครับอันนี้นะครับ เนี่ยให้คนกดมาตรงนี้นะแล้วมันเป็นอย่างนี้คนกดมาตรงนี้นะครับ มันเป็นตัวแก้ไข ผมจะรู้ เนี่ยนะให้ทุกคนกดตรงนี้ครับ มันอยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงนี้เลย กดเข้าไปนะครับ นี่ครับ อันนี้คือทั้งหมดที่มันแนะนำให้นะ อยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนเองกดตรงนี้ได้นะ ตรงนี้ปกติมันจะเป็นเปลี่ยนนะ เราก็ให้เปลี่ยนนะ แต่อันนี้ผมเปลี่ยนไม่ได้ผมเปลี่ยนเป็นหน้าอะไรวะเนี่ย แต่วิธีการเปลี่ยนได้นะครับก็คือต้องไปสมัครก่อนนะคะมันต้องไปสมัครว่า คุณเป็นยูทูบเบอร์จริงหรือเปล่านะครับซึ่งผมก็ไป มาแล้วนะครับ ก็เลยสามารถเปลี่ยนได้เนี่ยยังเปลี่ยนใหม่ได้เลย โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีเพื่อนผมมาดูด้วยนะครับ เพราะว่าเพื่อนผมน่ะก็ไม่รู้ทำเป็นหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บายครับ